สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฟางข้าวมหาสิทธเนศ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตำแหน่งประธานนักเรียนโรงเรียนวัดท่าเรืออุตสาหวิทยาคารค่ะ โรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมมากมายเกี่ยวกับยาเสพติด เช่น โรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และนอกจากนี้โรงเรียนของเรายังมีการจัดกิจกรรมอบรมเกี่ยวกับยาเสพติดที่เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น โดยมีวิทยากรมาให้ความรู้มากมายเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ และนอกจากนี้ยังมีการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดตามชุมชนด้วยค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ทางโรงเรียนได้เชิญคุณครูแดตำรวจจากสถานีภูธรท่าเรือมาให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดตามชั้นเรียนด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะหนูอยากฝากถึงผู้ปกครองทุกท่านนะคะ หากท่านติดยาเสพติดนะคะ ขอให้ท่านเลิกเพื่อครอบครัวและตัวของท่านเองค่ะ